ครับยังอยู่กับเรานะครับเพราะว่าช่วงต่อไปครับแขกผู้มีเกียรติครับช่วงต่อไป พี่สื่อมวลชนที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ เป็นแร็กเก็ตแบดมินตัน ผู้โชคดีครับคุณอ๊อฟชัยนนท์ผมเองผมได้รางวัล โอเคครับ โอเคแล้วก็รับของรางวัลสุดพิเศษจากบาสและปอปอบน ถ่ายภาพพร้อมกันขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับน่าอิจฉาจังเลยนะครับและขอบคุณบาส สวัสดีครับ เพราะไม่งั้นมันจะตลกมาก ไลฟ์ กีฬาทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผ่านทางไลฟ์ของ เอส ซี จี Sport และ SCG นะครับโอกาสหน้าเรายังมีช่วงเวลาสุดพิเศษ ที่จะจับรางวัลแจก
What a fantastic way to finish a special day in Northern Ireland for Jari Ananarupa.
ชุดนี้เราเสียไปหกคะแนน โอ้ยเอ็นขาด
มาแล้วค่ะ ปอป้อบอกตีเดี่ยวมาก่อน อู้วิ่งตาม
สำคัญครับแต้มนี้แต้มใหญ่ แต้มนี้แต้มใหญ่ ต้องได้ครับแต้มนี้แต้มใหญ่ต้องได้ครับ
อืมเนี่ยค่ะ
โอ้โห โอ้เสียงในสนามนี่ตอนนี้เหมือนกับมีผู้ชมเลยนะ เสียงของเราได้แต้มพร้อมใจว่าเป็นแต้มที่อึดอัดอะโอ้และที่สำคัญเป็นแต้มใหญ่จังหวะที่เราต้องไปเปลี่ยนแร็กเก็ตด้วยนะ และกลับเข้ามาเล่นได้ทันครับบาส
ของเรานะครับ นั่นก็คือทาง Facebook เอส ซี จี Sport และ YouTube SCG นะครับ อาชีพระดับโลกที่ passion คือหัวใจสำคัญในความสำเร็จครับ ผมเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยเราทุกคนเรามี passion ครับ แต่เมื่อเวลามันผ่านพ้นไปเนี่ยบางที passion เราอาจจะลดถอยลงไป แต่สำหรับนักกีฬามืออาชีพระดับโลก passion ต้องอยู่กับเราตลอดนะครับ มีนักกอล์ฟหญิงหลายคนนะครับ บอกว่าอยากจะเป็นแบบโปรเม
J.
ปรบมือดังๆนะครับ โปรโม โปรเม และโปรเมียวครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวโปรจีนมาคุยกับเราแน่นอนนะครับ แต่ว่าโปรจีนอยู่ในช่วงกักตัวจากการเดินทางของโควิด สิบเก้า เดี๋ยวจะ phone in เข้ามาคุยกันนะครับ แล้วที่รับชมไลฟ์อาจจะเอ๊ะ เอ่อ เรื่องของมาตรการป้องกันแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนเข้ามาในงานทุกคนก็ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อย แล้วถ้าสังเกตเนี่ยเราก็นั่งกันแบบเว้นระยะห่างด้วยนะครับ เอาละครับ
กลัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ handle มันได้ค่อนข้างดีค่ะ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับเมย์ค่ะ
ครับผมทีนี้ต้องที่ผมอ่านข่าวกีฬาเนี่ยผมอ่านชื่อนักกอล์ฟหญิงโอ้โหเยอะมากแล้วแต่ละคนผลงานยอดเยี่ยมทั้งนั้น ในฐานะที่เราสองคนเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนเรารู้สึกไงบ้างครับที่มีนักกอล์ฟหญิงไทยที่เดินตามรอยเราเต็มไปหมดเลยตอนนี้ฮะ
จริงก็ดีใจแบบเหมือนน้องๆก็ เอ่อพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็น้องๆทุกคนก็เหมือนแบบมีมีความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงต้องดีดีใจมากค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกว่ามีอาจจะมีแค่แบบไม่กี่คนที่อยู่ในทัวร์แต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบมีเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ได้
อืม
hang out ด้วยกันได้ซ้อมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกมากค่ะ
ครับ
ใจให้เราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นแบบน้องจีน้องเมียวอะไรเงี้ยประสบความสำเร็จเรารู้สึกว่าเรามาหันมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เป็นภาระพี่เรามาก
<laughs> ไม่ไม่มีใครเป็นภาระใครช่วย
จริงต้องบอกว่าสามวันสี่วันแรกเนี่ยก็เล่นได้ดี แล้วก็
อืม
มาโดนหลุมที่ประมาณหลุมหกอะค่ะ
ครับ
หลุมค่ะ ก็รู้สึกเหมือนดีใจที่เราโฟกัสได้จริงๆ เพราะว่าตอนนั้นคือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราคือรู้ว่าเหมือนกับโอเคเป็นโอกาสที่เราจะคว้าแชมป์แรกได้
ครับ
ก็พยายามอยากจะแบบให้ตัวเองโฟกัสกับปัจจุบันจริงๆ เพราะว่า เริ่มเริ่มคิดถึงอนาคต
อืมแล้วทีนี้พอเราคว้าแชมป์แรกมาได้
ต้องบอกว่าก็เป็นเหมือนเป็นกำลังใจที่ดีค่ะ แล้วก็เหมือนเราพยายามพัฒนาปีก็เหมือนเราได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจแล้ว แล้วก็ดีใจที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มาคว้าแชมป์แล้วก็ perform ได้ดีค่ะ ก็รู้สึกปีนี้เนี่ยอยากได้ให้อยู่แฟร์เวย์มากขึ้น
ครับ
เปิดโอกาสให้ตัวเองคือมีโอกาสที่จะเข้าไปคว้าแชมป์ที่สองต่อค่ะ
ครับผมครับผมมาที่โปรโมโปรเมเออโปรโมโปรเมกันบ้างนะฮะ
ในเรื่องเกมหรือว่าเรื่องความคิดหรือเรื่องอะไรเนี่ยค่ะก็น่าจะโฟกัสเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ improve ตัวเองขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สองสามปีที่ผ่านมารู้สึกว่าแบบเรื่อง mental เราอาจจะยังไม่
เคยมาแล้วแล้วมาซ้ำอีกอะไรเงี้ยเคยมีบ้างไหมฮะแล้วเราเราฮึบตัวเองไงตอนนั้น
มีบ้างนะคะได้ก็หาความรู้สึกใหม่ๆให้ตัวเองหา passion
สามท่านเนี่ยนะฝากถึงนักกอล์ฟรุ่นเยาวชนหรือว่าคนที่กำลังอยากจะค้นหาความฝันของตัว
ตัดสินเราไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เราเชื่อในตัวเองก็อย่าหยุดที่จะเชื่อในตัวเองค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านด้วยนะฮะ ครับนะครับที่อยู่ในงานของเรา
มีเรื่องอยากจะถามหนึ่งคำถามค่ะ
ครับ
พี่เวลาพี่ๆตีช็อตไม่ดีแล้ว พี่ๆมีเวมีอ่ามีวิธีควบคุมอารมณ์ตัวเองยังไงให้กลับมาแข่งต่อและได้แชมป์คะ
โอ้โห
เป็นเรื่องของ outcome แล้วก็ผลงานที่เราไม่สามารถ control ได้นะคะแม้ว่าวันนี้เราจะตีดีที่สุดแล้วก็อาจจะมีคนตีดีกว่าเราก็ได้ ซึ่งอันนั้นเราก็เอาไว้เป็น outcome เนาะแต่ว่า
อืม
เอ่อทำยังไงถ้าเกิดตีช็อตไม่ดีใช่ไหมคะอย่างแรกที่ที่ตัวโมเองคิดนะคะก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไรใช่ไหมคะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือช็อตต่อไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรที่มันไม่ดีไปแล้วอะมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดี
อืม ครับ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบอกว่าช็อตเดียวคือไม่ดี
อืม
มันไม่ได้แปลว่าเราตีไม่ดีแล้วเราจะเป็นเป็นคนที่แบบไม่ไม่เก่งถูกไหมคะแต่ว่า
อ่า
ช็อตที่สำคัญที่สุดคือช็อตต่อไปเพราะฉะนั้นก็โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่สิ่งที่ผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า เหมือนกับว่าที่มันตีไม่ดีไปแล้ว
ฟังอย่างที่พี่โมพูดเลยค่ะนี่ก็ฟังแล้วก็ซึมซับไป เพราะว่าก็ไม่ค่อยจะเก่งเหมือนกันค่ะเรื่องแบบนี้ก็จริงๆก็เหมือนที่พี่โมบอกแหละแล้ว
<laughs> ตลอดเวลาอยู่แล้ว พี่เมียวล่ะครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่ๆบอกแล้วก็สามารถที่จะมีพลาดกันบ้างได้ แต่ก็ให้
เพราะอยู่ข้างหลังเวทีนะครับ โปรจีนครับ อยากจะบอกอะไรกับตัวเองหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมาบ้างครับ
อืมจริงๆก็เอ่ออยากบอกตัวเองว่าจริงๆแล้วปีที่ผ่านมามันก็เป็นปีที่ดี ปีที่ได้เรียนรู้แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำมาดีแล้ว สิ่งที่เอ่อมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็อยากจะ keep going ต่อไป แต่ว่าก็อยากจะมียังมีอะไรที่ยังต้อง work อยู่ค่ะ ยังแบบมีอะไรที่ยังต้องโฟกัสอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างตอนนี้ที่จีนทำมันดีเสมอไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อยากให้เราประสบ
โควิดก็ยังไม่หายแบบการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าการเดินทางเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ tough นิดนึงของของทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้แบบเอ่อเราอยู่แค่แบบเหมือนอเมริกาก็อยู่แค่แบบอเมริกาแต่ยุโรปเราก็เดินทางสลับประเทศไปเรื่อยๆทุกๆ week แล้วก็เรื่องการพักผ่อนเป็นอะไรที่จริงว่ามันมันสำคัญสำหรับเอ่อร่างกายของเราเป็นโปรเพราะว่าเราก็แข่งทุกๆ week ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมป้ารัตนชัยสวัสดีครับ บาเซปอป้อครับ สวัสดีครับ คุยกับนักแบดคู่ผสมมือวางอันดับหนึ่งของโลก ความรู้สึกของทั้งคู่ในวันนี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ปี หกสี่ เนี่ย ผมเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมไลฟ์ของเรา
แล้วก็
พอไป
ห้ารายการติดค่ะ
ห้ารายการติดครับ
ก็ปีนี้นะคะก็เหมือนได้มีการพัฒนาด้านความคิดแล้วก็จิตใจค่ะที่สามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องของรูปแบบเกมอะค่ะที่เรารู้ว่าแบบไหนดีที่สุดสำหรับคู่เราพอเราสามารถทำได้ตามนั้นเวลาเราแข่งเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
กายเยอะมากครับ
ครับ
ก็อย่างทีมเรามีมีอาจารย์เจริญครับที่คอยช่วยเรื่องร่างกายเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ เอ่อในแมตช์แมตช์หนึ่งมันใช้ร่างกายเยอะมาก
อืม
ก็อีกวันหนึ่งมันทำให้ฟื้นมาแข่งในรอบถัดไปได้ก็
ครับ
ร่างกายเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ
มีคนถามเข้ามาประเทศไทยเลยเอาว่าง่ายๆมันมีช่วงที่เหนื่อยล้าจนแบบไม่ไหวบ้างไหมฮะ ในช่วงที่ผ่านมา
คือเหนื่อยมันมันมีอยู่แล้วค่ะแต่คือทุกทุกครั้งที่เวลาแข่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ
อืม
recovery อย่างที่บอกอะค่ะก็คือ
ครับ
มีอาจารย์เจริญแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาช่วยอะค่ะก็
ครับ
เหมือน cool down ยืดแล้วก็มีแช่น้ำอุ่นน้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ถึงแปดแชมป์ก็
ครับ
ปีหน้าเราจะไม่ได้กดดันตัวเองเลย มันเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นว่าเราซ้อมมาถูกวิธีการ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็
ยินดีกับน้องๆทั้งหกคน นะฮะที่เรียกว่าทำให้คนไทยอ่ะทุกคนน่ะนะครับติดตามแล้วก็มีความภูมิใจ ที่เรามีนักกีฬาที่เก่งในระดับโลกอย่างนี้ทั้งหกคน โดยเฉพาะยิ่งน้องบาสกับปอป้อซึ่ง ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกนะฮะก็เป็นครั้งแรกของเมืองไทยที่มีนักกีฬาแบดของเราที่เป็นคู่ผสมมือหนึ่งของโลกก็ต้องถือว่า เป็นความสำเร็จที่พวกเราทุกๆคนภูมิใจ สำหรับน้องโปรกอล์ฟอีกสี่คนนะครับก็ขึ้นไปได้ถึงระดับโลก นะฮะมี moment หลายๆ moment ซึ่ง คนไทยทุกคนก็เชียร์คนไทยทุกคนก็ให้กำลังใจ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับที่ เรียกว่าเป็นการกรุยทาง ให้กับน้องๆรุ่นถัดไป ที่จะขึ้นมา เอา น้องๆทั้งสี่คนเนี่ยเป็นตัวอย่างขึ้นไปถึงระดับโลกขึ้นมาได้ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน นะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งโค้ชเองนะฮะผู้จัดการเองนะฮะหรือว่าทางวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งมีส่วนที่สำคัญอย่างมาก ที่ทำให้น้องๆทั้งหกคนเนี่ยขึ้นมาได้ถึงจุดนี้เป็นรากฐานที่สำคัญจุดหนึ่งละ นะครับที่ทำให้วงการแบดของเราเนี่ยสามารถที่จะผลิต นักแบด ที่เป็นนักแบดระดับโลกขึ้นมา เหมือนอย่างที่น้องๆสองคนแล้วก็ก่อนหน้านี้อีกด้วย
มีและโค้ชโอมเทศนาพันธ์วิศวาสครับ หัวหน้าผู้น้องๆนักกีฬาจาก เอส ซี จี Badminton Academy ขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีครับขอ